สวัสดีค่ะ วันนี้พินิจ Channel มาแล้วนะคะพี่ก็จะมาแนะนำตัวนี้ด้วย ตัวนี้ชื่อว่าสบู่พิงค์เลดี้แล้วก็ใช้เองค่ะนะคะ ใช้เองขายเอง สบู่พิงค์เลดี้นี้คือเป็นสบู่ที่ เอาไว้ล้างจุดซ่อนเร้นค่ะนะคะ ระงับกลิ่นลดคันลดตกขาวเหมือนกันค่ะ แต่ตกขาวไม่ได้รักษาตัวนั้นถึงจะรักษานะคะ อ่า ใช้เป็นประจำค่ะ เช้าเย็นก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยไม่มีมากวนใจเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นนะคะ แม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้เถอะค่ะนะคะสำหรับใครที่กินยาไม่ได้นะคะ ไม่ต้องสอด ไม่ต้องอ้า ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องอ้า แล้วก็ ไม่ต้องกินค่ะ แค่ล้างก็กลิ่นก็หายแล้วค่ะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ราคาแค่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะสิบซองค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้เลยจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้านะคะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆอ่อนโยนต่อจุดซ่อนเร้นจ้าพี่น้อง สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ด้วยจ้านะคะ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สองนะจ๊ะหรือทัก เฟซบุ๊ก นิตยากรโสภาค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนที่ใครก็ช่างที่มาเจอกันนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้นะคะ ขอบคุณที่กดแชร์ให้ค่ะ ต่อไปนะคะ พี่ก็จะมารีวิวสบู่นาดา เดี๋ยวให้สบู่นาดามาก่อนนะคะ